สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่11เดือน8วันศุกร์เนาะจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าสำหรับผลของวันที่10ฮั่งเส็งรอบเช้าอยู่ที่0กับ1ผลของรอบเช้าจะพลาดไปนอกจากผลออก2 4 5 5 8รอบเช้าพลาดไปจ้าสำหรับรอบบ่าย3กับ2วิ่งรูดผลของรอบบ่ายบน8 2 6เอา2 6จับคู่เข้ากันไปตรงตรงรอบบ่าย2 6จ้าบนเด่น2วิ่งรูด2มาจ้าสำหรับ2ตัวล่างรอบบ่ายออก2 3โอโหสำหรับรอบบ่ายสุดปังเด้งบนล่างจ้ามาตัวเน้นเต็มเต็ม2 3 3 2จ้าเด่น2วิ่งรูด2เด้งเด่น3วิ่งรูด3มาจ้า รอบบ่ายเด้งบนล่างเนาะจ้ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้า วันพฤหัสถือว่าได้เฮได้กินได้โดดกันไปอยู่เนาะจ้าสำหรับหุ้นฮั่งเส็งจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจากกระตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์จ้า เอาก่อนสิไปรับชมเนาะจะฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจะโอ้โหแนวทางปังๆขนาดนี้กะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้า สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ3เด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 2 4 6 4 8 4 7 4 5เมื่อวาน4 5ออกไปแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมก็ตามถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็ปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับเด่น3วิ่งรูด3จับคู่3 4 3 5 3 8 3 6 3 2จ้ะ3 2วันออก2 3เนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่1และ0เด่น1วิ่งรูด1จับคู่1 3 สำหรับ13 13 31ถ้ามักถ้าชอบนี่ก็มาเป็นผลของรอบเช้าได้เนาะจ้ะปล่อยไอ้จอจับให้13เนาะจะจับให้รอบเช้ากับรอบบ่ายเด่นรอบเช้ารอบบ่ายใส่กันเนาะจ้ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเนาะ14 13 14เนาะจ้ะ15 16 18 12เด่น0วิ่งรูด0จับคู่02 03 04 05 06สำหรับรอบบ่ายคู่เด่น01 10ถ้ามักถ้าชอบก็มาเป็นผลได้เนาะจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า ตัวเน้นจ้ารอบบ่ายเน้นอยู่ที่05 03 14 16 32เมื่อวานออก38กับ35 47กับ48จ้า สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้กะ ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า